เดือนสิงหาคมนี้ราศีใดดวงการเงินจะปังเกินต้านทานโชคลาภโดดเด่นถึงเวลาปลดหนี้ หาคำตอบได้ที่ดวงรายเดือนกับหมอช้าง อี พี สามสิบเก้า ครับ กลับมาพบกันนะครับกับดวงรายเดือนกับหมอช้าง อี พี สามสิบเก้า นะครับเป็นดวงเดือนสิงหาคมนะครับแบบจัดเต็มครบทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับในหมอช้างทีวี อี พี พิเศษที่ผ่านมาด้วยนะครับก็คือเป็นดวงครึ่งปีหลังนะครับดาวมฤตยูย้ายราศีนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปเช็คดวงครึ่งปีหลังเนี่ยไปติดตามมาได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวทุกช่องทางของเรานะครับทั้งทาง Facebook ทาง YouTube ทาง Instagram เนี่ยครับรวมกันแล้วเนี่ยเกือบสองล้านวิวเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะได้มาอัปเดตดวงกันเป็นประจำเหมือนเคยนะครับและใน อี พี นี้นะครับนอกจากที่เราจะได้เช็คดวงกันแล้วนะครับผมยังมีเคล็ดลับในเรื่องของการเสริมโหงวเฮ้งด้วยตัวคุณเองแบบง่ายๆนะครับอยู่ในช่วงท้าย อี พี ห้ามพลาดเป็นอันขาดครับสำหรับกลุ่มราศีที่โดดเด่นในเรื่องการเงินในเดือนสิงหาคมนะครับจะมีผู้ที่เกิดในราศีเมษราศีกรกฎราศีสิงห์และราศีตุลครับขอพูดถึงกลุ่มแรกก่อนนะครับก็คือกลุ่มที่ดวงการเงินปังเกินต้านทานนะครับเป็นกลุ่มราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับราศีกรกฎและราศีสิงห์ครับ สำหรับชาวราศีเมษนั้นนะครับต้องบอกกันว่าเป็นราศีที่ถ้าได้เช็คดวงครึ่งปีหลังไปแล้วเนี่ยก็จะทราบว่าดาวมฤตยูเนี่ยย้ายออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับการออกไปของดาวมฤตยูเนี่ยส่งผลดีในหลายๆเรื่องนะครับเรื่องการเงินก็เป็นเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับจะส่งผลทำให้มีข่าวดีมีความก้าวหน้าในเรื่องของการเงินนะครับเป็นราศีที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับดวงดาวการเงินเนี่ยเรียกว่าปังจริงๆนะครับโดดเด่นจริงๆแถมยังมีลุ้นนะครับดวงในเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับและยังรวมไปถึงชาวราศีเมษที่อาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินอะไรเก่าๆนะครับมีโอกาสเคลียร์หนี้นะครับปิดหนี้ได้นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับจริงๆจังหวะดวงเรื่องอื่นก็โดดเด่นไม่แพ้เรื่องการเงินด้วยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการงานราศีเมษที่อยากจะลงทุนเริ่มต้นหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะครับจังหวะดวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยับขยายการลงทุนการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นนั้นมีข่าวดีเข้ามาด้วยครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั้นนะครับถือว่าเป็นราศีที่การเงินเนี่ยนะครับเรียกว่ามีความชัดเจนมีความลงตัว มีโอกาสได้เงินก้อนนะครับถือว่าเป็นช่วงที่การเงินแข็งแรงแต่ว่าให้เวลาไว้นิดนึงครับคือดวงการเงินเนี่ยจะดีมากๆก็คือหลังจากกลางเดือนสิงหาไปแล้วนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีโอกาสทางด้านการเงินที่ดีนะครับและที่สำคัญนะครับกรกฎยังเป็นราศีที่มีความโดดเด่นในเรื่องของลางสังหรณ์ sixth sense นะครับอาจจะทำให้เกิดในเรื่องของข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่ามีบางเรื่องนะครับที่อาจจะต้องเตือนกันเล็กน้อยนะครับก็คือในเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะว่าในเดือนนี้นะครับคุณเป็นราศีที่เรียกว่าเรื่องงานก็ยุ่งพอสมควรนะครับเงินก็ยุ่งแต่ยุ่งแบบดีนะครับแต่เรื่องสุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังครับใครที่มีโรคประจำตัวนะครับโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับอาการปวดศีรษะไมเกรนทั้งหลายนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษครับและสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับก็เป็นราศีหนึ่งที่มีข่าวดีนะครับในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับจังหวะดวงดาวการเงินเรียกว่าพุ่งเข้ามานะหาชาวราศีสิงห์โดยตรงเลยนะครับจริงๆแล้วราศีสิงห์นี่นะครับมันเหมือนกับว่าการงานกิจการธุรกิจเนี่ยมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับก็เลยส่งผลทำให้ในเรื่องของโอกาสในการมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับมีผลกำไรที่ดีผลตอบแทนที่ดีมีส่วนแบ่งที่ดีนะครับก็จะมีเข้ามาก็เลยทำให้การเงินของราศีสิงห์นั้นมีความคึกคักมากเป็นพิเศษนะครับจริงๆราศีสิงห์เนี่ยยังโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงการเป็นที่รู้จักนะครับหรือว่าการได้โปรโมทเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยในเรื่องของการทำงานนะครับโดยเฉพาะดวงจะดีมากๆก็คือย้ำว่ากลางเดือนสิงหาคมไปแล้วนะครับจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยนะครับหรือว่าเรื่องของการเดินทางเข้ามาเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็ทั้งสามราศีนี้นะครับทั้งราศีเมษราศีกรกฎและราศีสิงห์เนี่ยจัดว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงการเงินเนี่ยปังแบบเกินต้านทานเลยทีเดียวครับและสำหรับราศีที่อาจจะต้องเตือนในเรื่องของการเงินหน่อยในช่วงนี้นะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นเองนะครับจริงๆแล้วนะครับชาวราศีตุลเนี่ยนะครับเป็นรา